กรีด นายเป็นใครเนี่ย จะทำอะไรฉัน
อย่าเข้าใจผิดนะ ผมก็แค่ทำเพื่อช่วยคุณ
ช่วยฉันทำไม แล้วทำไมต้องถอดเสื้อด้วยเล่า
ลูกพ่อ
อาเย็นลูกไม่เป็นไรนะ แม่คิดว่าจะเสียลูกไปจริงๆซะแล้ว
พระเจ้าช่วยคุณเย็นเป็นพระเจ้าชัดๆ อวัยวะที่อ่อนล้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง คุณคือหมอเทวดาในโลกนี้จริงๆสินะ ยมราชจะต้องอยู่ไม่ติดที่แน่ๆ หากรู้เรื่องนี้เข้า เมื่อกี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ที่เสียมารยาทต่อคุณ ลุกขึ้นเถอะ ทักษะทางการแพทย์ของคุณและการมองเห็นของคุณมีขีดจำกัด มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าคุณจะไม่เชื่อ ทักษะทางการแพทย์และการมองเห็น ถ้าคุณไม่ถือโทษโกรธกัน ผมขอเคารพคุณในฐานะอาจารย์ได้หรือเปล่า จากนี้ไป ให้ผมได้เรียนรู้ทักษะทางการแพทย์จากคุณด้วยเถอะ พลังที่แท้จริงในโลกนี้มีน้อย และยากที่จะปรับแต่งการ เล่นแร่แปรธาตุภายใน ถ้ากลั่นยาจากภายนอกเพื่อฟื้นฟูพลังที่แท้จริงคงจะดีกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นครูให้หรอกนะ มีบางอย่างที่ผมตามหาอยู่ ถ้าคุณช่วยหาให้ได้ ผมจะสอนวิชาให้คุณสักสองอย่าง ขอบคุณครับ ผมจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อตามหา มันให้ได้ เพื่อให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการครับ แม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นศิษย์ แต่แค่ได้รับเคล็ดวิชามาบ้าง ผมก็ไม่เสียใจครับ
พ่อแม่ นี่มันอะไรกันคะ เขาเป็นใคร
อาเย็นคือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะ
อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้นะคะ
แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้เราทั้งคู่ก็เจาะกันแล้วด้วย เจาะกันคุณเย ความเมตตาและพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ ผมฉูเทียนหลงจะไม่มีวันลืมเลย เราเจาะกันได้ยังไงล่ะ ตอนนี้เธอก็หายดีแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ถือว่าติดหนี้หรืออะไรกันแล้วด้วย ถ้าคุณจะว่าแบบนั้น ผมก็คงบังคับอะไรไม่ได้เลยหรอกครับ แต่ได้โปรดจำไว้ให้ดีถ้าคุณต้องการ ความช่วยเหลือเมื่อไหร่ บอกผมได้เลย จากนี้ไปก็ใส่ใจกับการควบคุมอาการหน่อยนะ รักษาร่างกายให้อบอุ่นเข้าไว้ ลดอาหารที่เย็นลงหน่อย แล้วหลีกเลี่ยงความหนาวด้วย
อืม ฉันจะจำไว้ให้ดีนะ
ทำอะไรเนี่ยกว่าจะรับสายเป็นยังไงบ้างไปเจียงหนานเจอวี่ซียัง พ่อ ขอโทษครับเจอกันแล้วแต่เราเลิกกันแล้วครับ นี่ถึงจะไม่ใช้คำพูดที่เหมาะสมนัก แต่อย่าฝืนล่ะ ปรับตัวให้ได้ไวๆอย่าดิ่งนานนักนะ จึงสิไหนๆก็ไหนๆแล้วหาเวลาไปเยี่ยมลุงเติ้งกับป้าจางเขาหน่อยนะ ตอนเด็กๆเขาดูแลแกมาเยอะเลยนะ ไม่ต้องห่วงครับผมไปแน่ ในชาติก่อนฉันไม่เชื่อพ่อ และยืนการจะอยู่กับหลิวอวีซีนั่นนำฉันไปสู่หายนะในอนาคต 3,000 ปีแล้วนะในที่สุดก็ได้ยินเสียงพ่อแล้ว ในชาติก่อนฉันไม่ชอบ คำพูดและความจูจีของพ่อเลยแต่ตอนนี้ฉันมองว่า มันคือความจริงใจมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีกที่นี่สินะที่ป้าหวังอยู่ในชาติก่อนหลังจาก 3,000 ปีในที่สุดฉันก็จะได้ตอบแทนความเมตตาของเธอ ที่นี่แหละ พี่จี หวังเสจวนอยู่ที่นี่แหละครับ ชั้นบนห้อง 303 พวกนายจำไว้นะ หวังเสจวนคนนี้รวยมากและฉันจะเรียกดอกเบี้ยหนักๆไม่งั้นพี่หู จะเอาเรื่องแน่ ดูเหมือนพวกนายคงจะคิดสร้างปัญหาให้ป้าหวังสินะ ญาติหวังเสจวนเหรอ จอกหน้าแท้หรือยังไง ฟังให้ดีไอ้ลูกหมาเธอติดหนี้เราอยู่5 ล้าน ถ้าวันนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่แค่ครอบครัวของมันแต่แกเองก็ด้วย อะไรกัน ฮะ ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้ในตอนนี้ฉันยังยอมปล่อยพวกแกไป
เสี่ยวเฉิน ทำไมมาเจียงหนานล่ะเนี่ย
ผมมาฝึกงานนะครับเลยมาเยี่ยมป้ากับลุงหน่อย
นานๆจะมาที เดี๋ยวป้าทำอะไรให้กินนะ เหล่าเติ้ง ดูสิคะว่าใครมา
เสี่ยวเฉินมาเหรอไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีมามานั่งก่อน แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะพ่อทำงานที่โรงงานผลิตรองเท้านะครับ อายุปูนนี้แล้วยังทำงานที่โรงงานรองเท้าอีกเลย เสี่ยวเฉินครอบครัวของแกยากจนนะ คงต้องทำงานหนักเพื่อหารายได้เพิ่มเพื่อแบ่งเบาภาระพ่อบ้างตอนลุงอายุเท่าแกลุงเริ่มก่อตั้งบริษัท ในเจียงหนานแล้ว ผู้ใหญ่เขาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ยังไม่รู้จักฟังความสำเร็จในอนาคตของเจ้าเด็กคนนี้ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ
ป้า นี่ใครมาคะ
ลูกชายลุงเย่เพื่อนบ้านเก่าพ่อนะ มาทำงานที่เจียงหนาน
อ๋อ จำไม่ได้แฮะ คนแปลกหน้าเข้าบ้านมาแบบนี้ ร้อนทั้งร้อย มีเรื่องมาให้ช่วย แหงแหง
ลองชิมฝีมือป้าดูสิ ว่าตกไปหรือเปล่า หลายปีแล้วแต่ก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมเลยนะครับ ฝีมือป้าเนี่ย นับดีๆก็3,000 ปีเต็มๆเลยนะ
ปากหวานแบบนี้เดี๋ยวคงขอให้ทำอะไรทีหลังแน่เลย เสี่ยวเฉินมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ไม่มีครับ
งั้นดีเลย เธอคงไม่รู้ใช่ไหม พ่อแม่เธอกับครอบครัวป้าเล็งไว้ ว่าจะให้เธอแต่งงานกับหลิวซิ่วตั้งแต่แบเบาะแล้วล่ะ หนูเนี่ยนะหม่าม้าอย่าล้อเล่นกันนะ ฉันนึกว่าเขาจะมาขอช่วยอะไรซะอีก คิดจะมาเคลมว่างั้น นี่มันสมัยไหนกันแล้ว ยังจะมาคลุมถุงชนกันอยู่อีก
พ่อจำผิดหรือเปล่าครับ พ่อไม่เคยบอกผมเลย
จริงๆคิดว่าจะให้หลิวซิ่วเรียนให้จบก่อนค่อยคุยเรื่องนี้กันน่ะ ป้าไม่คิดว่าเธอจะมาเจียงหนานนี่นา บังเอิญจริงๆเลย ม้า หนูต้องการแลกคนรักของหนูเอง ทำไมถึงมาคลุมถุงชนแบบนี้กับหนูล่ะ ในฐานะที่นายเป็นผู้ชายที่โตกว่า ไม่คิดจะพยายามหาเมียเองเลยหรือไง ถึงมาพึ่งการคลุมถุงชนแบบนี้ ยังมีความเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า ฮะ หลิวซิ่ว ทำไมพูดกับแขกแบบนั้นล่ะฮะ เสียมารยาทนะ คนอย่างเขาทำไมหนูต้องพูดดีด้วยเล่า หนูอิ่มแล้ว
เสี่ยวเฉินมาคุยกับลุงหน่อย ครับ เสี่ยวเฉินที่หลิวซิ่วพูดเมื่อกี้นี้ก็ไม่ผิดหรอกนะ ถึงครอบครัวแกจะจน แต่คนจนไม่ควรยากจน ความทะเยอทะยาน รู้ไหม แกควรคิดเรื่องการทำงานเพื่อหาเงิน แทนที่จะมาพึ่งระบบอะไรแบบนั้น เพื่อหาเมียหรือครอบครัว ในนี้มีเงินอยู่100,000 หยวน และในเมื่อฉันเองเคยสนิทกับพ่อแก ถือเสียว่าเป็นเงินช่วยเหลือแล้วกันนะ ส่วนเรื่องแกกับหลิวซิ่วนะ เลิกคิดไปได้เลย ลุงเติ้งเข้าใจผิดแล้วครับ ถ้าป้าไม่พูดเรื่องนี้ ผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วย ผมไม่คิดอะไรกับเรื่องนี้หรอก ลุงครับ ผมเพิ่งมาเจียงหนาน และผมก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้จัดการ ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้มาเยี่ยมใหม่ครับ แกเข้าใจดีแล้ว พยายามทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวซะนะ เรื่องแกกับหลิวซิ่วคงไม่มีโอกาสแล้วล่ะ ป้าครับ ไว้ว่างๆจะมาเยี่ยมใหม่นะครับ แล้วก็จากนี้ถ้ามีเรื่องอะไรโทรมาหาผมนะครับ ผมจะพยายามช่วยเต็มที่เลย
เป็นเด็กดีจริงๆ ที่เลี้ยงดูมาไม่เสียเปล่าเลยสินะ หลิวเฉินหมายความว่ายังไงน่ะ หรือว่าเขารู้เรื่องที่เราติดหนี้ บางทีเขาอาจจะแค่แสดงความเป็นห่วงก็ได้
เรื่องแค่นี้ยังจัดการไม่ได้ พวกหมาเลี้ยงสีข้าวสุกจริงๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พี่หูครับ ไม่ใช่ว่าเราไร้ประโยชน์นะครับ แต่เพราะเจ้านั่นมันเก่งเกินไป ก็เลย ไอ้พวกสวะ ไอ้เด็กนั่นอยู่ไหนบังอาจมาเหยียบหัวเสือ อย่างฉันได้ ไง หอฉันอยู่เหรอ